สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับครับเข้าสู่ช่วง Academy of Blue กันนะครับผมนะก็ จะ เป็นช่วงที่ทุกๆครั้งนะที่ผมทำคลิปนะครับผมก็จะเชลซีไม่ได้ลงเตะนะครับผมแล้วก็จะเป็นช่วงแบบพักเบรกทีมชาติหรืออะไรแบบนี้แต่ว่า หลังจากนี้ครับก็จะพยายามมาให้ บ่อยขึ้นเพราะว่า ทิศทางของเชลซีตอนนี้เนี่ยก็จะ นักเตะดาวรุ่งจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับผมไม่ได้แบบว่า มาฟันธงมาอะไรแบบว่าเด็กคนนี้เกิดแน่ๆอะไรไม่ใช่นะมา ทำความรู้จักกันนะจะได้ ใกล้ชิดกับ Academy ของเชลซีไปด้วยกันนะครับผมนะก็ ขอต้อนรับทุกคนนะครับยังไงก็ก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกไปนะครับผมนะ ก็จะมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับในช่วงนี้ก็เชลซี กำลังจะกลับมาเตะอีกครั้งแต่ว่าในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยผมก็ว่างไปแล้วก็มี เวลาไม่มากนะแล้วก็ผมก็ list รายชื่อนะครับผมนักเตะดาวรุ่งที่ไป เข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับผมเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงเบรกฟุตบอลโลกเนี่ยในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยนะครับผมก็ list มาแล้วก็จะไล่เรียงกันไปนะครับแต่ว่าคนนึงนะคนแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือโอมารี ฮัตชินสันนะครับตัวรุกวัย 19 ปีนะครับตัวริมเส้นนะครับผมก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีนะในเกมที่ถึงแม้จะแพ้วิลล่านะแต่ว่าด้วยฟอร์มอะไรเงี้ยก็ถือว่า พอน่าจะขึ้นไป มีส่วนร่วมกับชุดใหญ่ได้บ้างนะครับผมโอเคเราไปเริ่มกันนะครับผมจากประวัติของเขานะครับผม รวบรวมมานะครับผมมาอาจจะมีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเรามาแค่ทำความรู้จักนะครับผม โอมารี ฮัตชินสันเนี่ยเกิดวันที่ 29 ตุลาคมนะปี 2003 นะครับที่เรดฮิลล์นะครับของประเทศอังกฤษนะครับ มี สัญชาติ 2 สัญชาตินะครับก็คือจาไมกานะครับผมแล้วก็อังกฤษนะครับเพราะว่าโตที่อังกฤษนะครับสำหรับโอมารี ฮัตชินสันแต่ว่าครอบครัวน่าจะเป็นคนประเทศจาไมกานะครับผม เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งเนี่ยในปี 2008 นะครับผมก็อายุประมาณ 5 ขวบนะ แล้วก็อยู่กับเชลซีด้วยนะครับผมก็มีรูปให้เห็นนะครับผมที่ถ่ายกับดาวิดลุยส์นะครับผมนะ ก่อนที่ในปี 2012 เนี่ยชาลตันดึงตัวไปร่วมทีมนะครับผมดึงตัวไปอยู่ใน Academy ของทีมชาลตันแอตเลติกนะครับ โดย ฮัตชินสันเนี่ยโชว์ฟอร์มได้เข้าตาแมวมองของอาร์เซนอลนะครับผมในการที่ทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันนะครับผม แล้วก็ ฮัตชินสันเนี่ยตัดสินใจ ออก จากชาลตันนะครับผมแล้วหลังจากอยู่มาได้2ปีนะครับจนถึงปี 2014 เนี่ย เขาก็เลิกเล่นไป 1 ปีเลยนะครับคือไม่ได้เล่นอยู่ใน ชุดเยาวชนนะไม่ได้เล่นฟุตบอลเยาวชนเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย พอหยุดพักจากชุดเยาวชนนะครับผม1 ปีไปเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ก็เข้ามาร่วม กับทีมอาร์เซนอลในชุดอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านมาเรื่อยๆจนถึงปี 2020 นะครับก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับอาร์เซนอลนะครับผม อยู่มาได้สักพักหนึ่งนะครับผมจนในปี 2022 เนี่ย เซ็นสัญญา มาร่วมทีมเชลซีแบบไม่มีค่าตัวนะครับน่าจะเซ็นสัญญาระยะสั้นกับอาร์เซนอลมั้งนะครับผมเพราะว่าหมดสัญญาแล้วก็ย้ายมาอยู่กับทีมเชลซีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่กับทีมมาก่อนนะครับผมตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม สถิติของโอมารี ฮัตชินสันเนี่ยครับผมก็ นับตั้งแต่เซ็นสัญญานักเตะอาชีพนับกับอาร์เซนอลในปี 2020 นะครับผมจนถึงปัจจุบันณที่อัดคลิปเนี่ยนะครับผมนะก็ลงเล่นไปเนี่ย 61 เกมนะครับยิงได้ 23 ประตูแอสซิสต์ไป 22 ลูกนะครับผมนะก็เป็นถือว่าเป็นสถิติที่ ดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ได้ลงอาจจะถึง แม้อาจจะไม่ได้แบบเดบิวต์อย่างเป็นทางการในแมตช์ทางการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าบอลถ้วยหรือบอลลีกอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าก็ลงเล่นในบอลอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยครับก็โชว์ผลงานได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นปีกที่กล้าเล่นกล้าเลี้ยงนะครับผม ตำแหน่งธรรมชาติเขาเนี่ยก็คือ ตัวรุกเลยครับตัวรุกริมเส้นบ้างเล่นตรงกลางก็ได้ นะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผมสำหรับ โอมารี ฮัตชินสันถือว่าเป็น นักเตะอีกคนหนึ่งที่ แฟนๆเชลซีน่าจะจับตามองแล้วก็ คอยเอาใจช่วยเขาได้นะครับยังไงก็ ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับ มาการทำความรู้จักกับทางโอมารี ฮัตชินสันนะครับ ตัวรุกวัย 19 ปีของเชลซีนะครับยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมส่วนในครั้งหน้าจะเป็นใครโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ในช่วง Academy of Blue ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ